เคียงตับเลยครับ โอ้ โอ้ ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ โอ้ย บักกะทกรกครับ ราดน้ำจิ้มลงไปเลยครับ ราดแจ่วไปแล้วนะ น้ำจิ้มมันนะ บ่แซ่บก็ลองเบิ่งครับ โอ้ ลองเบิ่งครับ คนให้เข้ากัน พี่น้อง โอ้ย แซ่บหลายนะครับ แบบนี้นะมันสุดยอด กินคาโครง จวดเป็นจวด ครับ ซี้ดซ้าดเลยครับ อร่อย ขึ้นตา นัวขนาดนี้ครับ โอ้ มาคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ จวด